เอาเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ First ที วี Gamer วันนี้เราจะมาเล่นเกมคุกกี้รันนะฮะก็มาเริ่มครับ What กูเด้งได้ไง What What เด้งเซ้ยเลย ตัดคลิปแป๊บ กลับมากันต่อเนื่องจากเด้งนะฮะ ไปเลย อืม ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้โอ้ ไปแล้วไปเลยครับ เอา ฮะ ใคร ใคร <laughs> โอ้ หามึง แหลกครับไม่รู้เป็นไร มันแหลกมันเลยตกกับตัวตี เฮ้ย ไป อืม อืม เอา เอาแหลกเซย เอา what เอา what แหลกเชย อืม โอ้ยโอ้ย แหลกจังเลย แหลกมากด้วย นั่น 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 ตาย ตายกู ตายแน่ๆ โอ้ อืม จะตายก็เพราะข้อหาแหลก เอา นินจามาตายแน่นอนอีกแล้ว นะ โอ้ เฮ้ย แหลกแต่ว่า แหลกก็ขออภัยนะครับ ดูไปเถอะ เอานั่น คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ นั่น ไปแล้ว บ๊ายบาย